สวัสดีครับอยู่กับช่องHiwTxn นะครับ <laughs> วันนี้จะมาถ่ายคลิปไอคิวนะครับ ASMR กัน ASMR เล่นไว้เล่นไว้เอาว่ะเล่นไว้ถ่ายแบบเล่นไว้ ASMR ASMR
เอาหาย
คิวนี่
เหรอ อะไรเอ่ย
เฉย เย็ดเค ถ่ายแค่นี้หรอ
อืม
ถ่ายแค่นี้หรอจบคลิปก่อนจบคลิปก่อน
จบ
จบไปละกดไลค์ก็ทำตะไคร้ด้วย
เพื่อ เพื่อ
เหงาอ่ะ